โรเยนนะครับ เครื่องขยายโรเยน ซีรีส์3นะ AC DC 200W นะครับ ตัวนี้ ผู้ใช้บอกเสียงแตกนะครับ เครื่องเก่ามากแล้วนะครับ อายุนาน เดี๋ยวไปดู VR กันดีกว่านะ VR เป็นไงนะครับ ทีนี้นะครับ เครื่องมีอาการเสียงแตกนะครับ พอเสียงแตกแล้วเราก็ต้องมาดู VR เนี่ยตัวนี้ VR ตัวนี้มันก็เข้าสนิมแล้วมันก็เสียแน่ๆนะครับเพื่อน แล้วก็เครื่องนี้นี่รู้สึกว่าไม่มีรีเลย์นะอยู่นี่นะ รีเลย์ตัวนี้ที่มัน ถูกถอดออกไปเนี่ยในลักษณะนี้เนี่ยก็คือรีเลย์ตัวนี้มันจะตัด เวลาเปิดเครื่องแรงเนี่ยเวลาเครื่องมัน overload เนี่ยเครื่องมันจะตัด แล้วทีนี้ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นเครื่องของผู้ใหญ่บ้านเนี่ย ใช้กับลำโพง horn นะครับ พอใช้กับลำโพง horn แล้วเปิดแล้วมันตัด พอตัดแล้วเนี่ย ผู้ซ่อม ผู้ถอดรีเลย์ตัวนี้ออกเนี่ยก็คือ มันตัดบ่อยพอมันตัดบ่อยแล้วก็เอาไงล่ะทีนี้ก็ต้อง ถอดมันออกประมาณนั้นนะครับ จริงๆแล้วมันเกิดการ overload นะพูดถึงลำโพงมันไม่ดี พอลำโพงมันไม่ดีแล้วมันก็ตัด พอมันตัดเนี่ยทำไงล่ะเอามาหาช่างแล้วจะซ่อมอะไรมันล่ะทีนี้ก็เครื่องมันไม่ได้เสีย จริงๆแล้วมันต้องไปแก้ที่ลำโพง ถอดออกซะเลยเนี่ย <laughs> มันเป็นแบบนั้น นะครับเครื่องนี้ก็บอกว่าเสียงมันแตกนะครับเสียงแตกก็ดู VR เนี่ยเปลี่ยน VR ตัวนี้มันก็หายแล้ว เพื่อนสงสัยไหมว่ามันแตกแบบไหนเสียงมันอ่ะ ผมก็ยังไม่ได้เปิดเครื่องลองดูนะเนี่ย มันรับมาบอกว่าเสียงมันแตกนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงกันดีกว่านะครับว่ามันแตกยังไง จัดแจงหาสายลำโพงมาต่อกันแล้วก็ต่อสัญญาณอินพุตเข้า volume พวกนี้ไม่รู้จะใช้งานได้หรือเปล่ามันก็นานแล้วล่ะเครื่องแบบเนี้ย ฝุ่นมันก็เยอะนะพูดถึงนะครับ ใช้งานมานานฝุ่นเยอะอย่าลืมปัดฝุ่นด้วยเวลาซ่อมเสร็จนะครับตัวนี้พวกนี้นะครับนะ จะได้มีประสิทธิภาพหน่อยบางทีเพื่อนต้องดูตรงนี้ด้วยนะบางที ไอ้พวกซีพวกอะไรที่มันอยู่แถวๆนี้มันแตกมันอะไรต่างๆนะ มันก็เกิดการ oscillate ได้ด้วยนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนี่เสียบปลั๊กเข้าไปแล้วหอนแล้วก็มีนะครับมันก็เป็นแบบนั้น แล้วก็มองดูด้านนี้มันมีอะไรวะเนี่ย นี่มันมี แผ่นไมก้า <laughs> นะครับ มีแผ่นไมก้าด้วยอยู่นั่น มันไม่ได้หลุดออกจากไหนหรอกน่าจะเป็นการซ่อมพวกนี้แล้วก็ทำแผ่นไมก้ามันหลุดออกไปนั่นแหละแค่นั้นแหละ เพราะว่าแผ่นไมก้าตัวนี้มันอยู่ข้างล่างของ ไอ้เจ้าตัว ทรานซิสเตอร์นะครับขันน็อตอยู่มันไม่มีทางที่มันจะหลุดออกจากทรานซิสเตอร์แล้วตกตรงนั้นน่าจะเป็นการเปลี่ยนแล้ว หาแผ่นไมก้าไม่เจอแผ่นใหม่ใส่ <laughs> น่าจะประมาณนั้นนะครับเอาโอเคว่ากันไป ทีนี้มาดูมาฟังเสียงกันก่อนเนี่ยผมจัดแจงต่อสายลำโพงก่อน นะครับ จัดแจงต่อสายลำโพงแล้วก็สายสัญญาณอินพุตเป็นที่เรียบร้อยนะครับ <coughs> แล้วทีนี้ผมก็จะทำการเปิด หมอลำนะครับหมอลำมาสักหน่อยนะครับนะ หมอลำชื่ออะไรก็ไม่รู้เราฟังเอา นะครับแล้วก็เปิดสวิตช์ขึ้นนะครับทีนี้พอเปิดสวิตช์แล้วมันจะดังตุ๊บเลยนะครับเพื่อนเพราะว่าเนื่องจากว่ามันไม่มีรีเลย์นะครับในตัวนี้นะถ้ามีรีเลย์เนี่ยมันจะหน่วงเวลาสักหน่อยนะครับนะ เพลงทำไมไม่ขึ้นวันนี้ โอ้ยเพลงกับโบขึ้นพี่น้องเอ้ย โอ้ยไม่เห็นมีเพลงเลยมาแล้ว น่าดังตึ๊บนะเพื่อนอาจจะไม่ได้ยินนะครับเพราะว่าโทรศัพท์ไม่ตอบสนองความถี่ต่ำ นะครับเปิดค่อยๆมันจะแหบนะถ้าเปิดแรงมันอาจจะได้ ถ้าเปิดดังนี่อาจจะไม่แหบนะครับนะ
เดี๋ยวนี้มันว่าแกมันเปื่อยเลยเคยบ่ลงนั่นคน
เหมือนจะปกตินะครับถ้าเกิดเบาๆมันเป็นแบบนี้นะ
เชิญแม่นบ่นอนั่นบ่น้องเคยบ่ลงนั่นแม่เขาเคยบ่ลงนั่นพ่อเขาที่เที่ยวตั้งแต่พวก
นะครับถ้าแหบหนักๆหน่อยนี่มันจะเป็นเหมือนคนตันดังนะเพื่อนนะตันดังเหมือนเป็นหวัดนะ
เดี๋ยวนี้ว่าจังไหนแล้วบ่น้อง
เห็นไหมว่าจังไดล่ะพี่น้องสู้เพื่อนนะแฟนเขา แต่ถ้าเกิดว่ามันแหบมากๆนาง นำเนี่ยน้อง
แม่นบ่แม่นบ่น้อนั่นพี่น้องบอกให้เอานั่นผัวซ้อนร้อนน้ำนั่นเก่งกองบอกให้เอาดอกผู้สอน
นักมันต้องมันแนว ผมก็เข้าโหมดไร้สาระนะเพื่อนมันเป็นแบบนี้เพื่อนเนี่ย เริ่มเป็นบ้าแล้ว <laughs> นี่ครับเดี๋ยวเปิดให้เพลงให้เพื่อนฟังแล้วก็เสียงแหบๆแบบนี้เนี่ยไปเปลี่ยน VR ดีกว่า ถ้าไม่มี VR เปลี่ยนก็ใส่ R ซะนะครับตรงนี้ แล้วมันก็จะใช้งานได้ เป็นเครื่องของหอกระจายข่าวผู้ใหญ่บ้านนั่นเองตรงนี้ สำหรับในส่วนของ volume แล้วก็มันไม่ได้จวดจ้าดเลย master มันแต่ในส่วนของปีใหม่ไม่รู้จะเป็นยังไงยังไม่ได้ดูเลย โอ้ยนี่ครับ เดี๋ยวผมถอด VR ออกมาให้เพื่อนดูก่อน VR ตัวนี้นะครับเนี่ย ก็เป็นแบบนี้ด้านล่างโอ้สวยงามจริงๆเลยเนี่ยนะ ลายวงจรสวยงามมากเลย นะครับ เพื่อนๆคงได้ซ่อมกันบ่อยอยู่นะครับแบบนี้นะครับ เสียงแหบเป็นที่ VR นะครับสำหรับช่างมือใหม่นะครับ แล้วก็ช่างบืนไตนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดอีกช่องหนึ่งนะครับเนี่ย สำหรับคลิปวิดีโอครับ รู้สึกว่ามันเยอะเหลือเกินคลิปวิดีโอผมเนี่ย ลงเขาให้ลงวันละคลิปหนึ่งผมลงวันละ3คลิปบางคนให้3วันต่อคลิปหนึ่ง ผมลงวันละ3คลิปไม่ไหวเหมือนกันนะ มันก็เลยเข้าสู่สภาวะคลิปล้นช่องนะครับเดี๋ยวจะเปิดอีกช่องครับบืนไตอิเล็กทรอนิกส์ นี่ครับ เหมาะสำหรับช่างบืนไตทุกคนเลย ผ่านไปนะเพื่อน ทำงานมากก็เซ็งนะครับเพื่อนเนี่ย คนอยากทำก็มีคนอยากถอยก็มีนะงานอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย <laughs> นี่ครับ ถ้างานใหญ่ๆชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้ไม่มีปัญหานะแต่บางทีมันไปเจองานชิ้นเล็กๆนะเพื่อนนะ ปัญหามันก็เกิดเฮ้ยมันอะไรมันไม่ออกมัน นะครับ เอามาดู VR กันดีกว่านะครับเนี่ยทีนี้งัดออกมานะอะไรเนี่ย100 โอห์ม ใช่ไหม VR 100 โอห์มเนาะเนี่ยเห็นไหม100โอเมก้านะครับ100 โอห์มเนี่ยตัวนี้เห็นไหมมันเข้าสนิมมันเลยครับ สนิมขึ้นเลยเนี่ย เป็นที่ VR ตัวนี้นะครับพอมันเข้าสนิมแล้วความต้านทานของมันก็เปลี่ยนไปจากที่เคยปรับไว้เท่าไหร่นะมันก็จะเพิ่มขึ้นต่างไปหรืออาจจะไม่สัมผัสเลยอาจจะเป็น100 โอห์มเลยก็ได้ นะครับ ฉะนั้นแล้วนี่ก็ทำการเปลี่ยน VR นะ หลักใหญ่ใจความเพื่อนเปลี่ยน VR นะครับ แต่ถ้าไม่มี VR อย่างผมนี่ขี้เกียจไปหาซื้อ VR ขี้เกียจสำรองไว้เนี่ยผมก็เอา R ใส่นะเพื่อนมีแค่นั้นแหละนะครับ ความหมายมันก็อันเดียวกัน คือ VR ตัวนี้เขาใช้มันเป็น VR นี่มี3ขานะครับ แต่เขาใช้จริงๆเนี่ยเขาใช้2ขา เขาจะปรับ VR ไปที่10 โอห์มนะครับตามที่เคยได้ทำมา ฉะนั้นแล้วก็ใส่ R ค่า10 โอห์มนี้เข้าไป ถ้ามันหวือก็ใส่12ถ้ามันไม่หวือก็ได้เลยอะไรเงี้ยนะครับ นี่นะครับ ใส่เข้าไปนั่นใช้อยู่สองขานะเพื่อน ขาที่มันมีลายวงจรไปหากันนั่นไม่ใช่นะ ต้องใส่ขาที่ไม่มีลายวงจร ที่มันไปหากัน ทีนี้เพื่อนๆก็จะสำเร็จ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนไม่มี VR นะไปหาล่อซื้อ VR ร้านไหนก็ไม่มีร้านไหนก็ไม่มีเอายุ่งเลยทีนี้ทำไงอ่ะ นะครับซื้อ R มา10 โอห์มนั่นแหละ R ตัวหนึ่ง1/2 วัตต์ก็ได้1/4ก็ได้ไม่เป็นไรตัวนี้มันไม่ได้มีกระแสอะไรที่มันจะต้องไหลแรงนะครับ เนี่ยต้องใส่เข้าไปแบบนี้ ผมนิยมใส่แบบนี้นะมันง่ายดีนะครับ มี VR มาก็โอ้วุ่นวายไปหมดอ่ะ ฟังเพลงกันครับ เริ่มใหม่ดีกว่าเนาะเพลงเรา จะได้เพราะๆหน่อยนะครับ เสียบปลั๊กเปิดเครื่องนะครับ แล้วทีนี้ถ้าเราเร่งแค่ไหนมันก็ ไม่แตกแล้วล่ะแม้กระทั่งผ่อนเบาๆมันก็ไม่แตกแล้วล่ะ
เดี๋ยวนี้มันว่าแกมันเปื่อยเลยเคยบ่ลงนั่นคนเลย
เห็นไหมครับเพื่อน มันก็คงจะสำเร็จแล้วล่ะแต่วอลลุ่มพวกนี้ยังมีปัญหาอยู่ผมก็ต้องล้างวอลลุ่มเลย
บ่นอนั้นมอง
แต่ในส่วนของการล้างวอลลุ่มไม่ใช่หลักใหญ่ใจความล้างไปหลายคลิปแล้วนี่เล่าให้เพื่อนฟังเนี่ยว่าเปลี่ยนใส่ R อย่างเงี้ย ตั้งแต่นี้ก็ยังทำไป 2-3 อันแล้ว
เดี๋ยวนี้ว่าจังไหนแล้วมอง
สู้เพิ่นนะแฟนเขาเป็นเอาแต่ยามเห็นบรรหาลำแท่นอนอง
สู้เพิ่นละแฟนเขาเป็นแฟนเอาแต่ยามเห็นบัด
อันนี้ก็เอิ้นว่าหมอลำพญานะพี่น้องหมอลำพญา
แม่นบ่
ไม่ใช่หมอลำซิ่งเด้อนี่เป็นหมอลำพญานะครับ
นอนน้ำนั่นเก่งกองบอกให้เอาดอกผู้สอนนางพันว่าโอ้บ่แม่นเด้
เป็นยังไงครับน่าจะโอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังซ่อมแซมแล้วก็ติดปัญหาอยู่ตรงนี้เห็นถามกันในกลุ่มเยอะแยะเลยนะครับ มันเป็นอย่างนั้นนะครับเห็นถามกันในกลุ่ม ช่างนี่แหละนะครับมีหลายกลุ่มนะผมก็มีหลายกลุ่มเข้าไปจอบๆดูอยู่ <laughs> นะครับ ผมก็เข้าไปจอบไปซ้อมอยู่แต่ละกลุ่มแต่ไม่ค่อยมีโอกาสได้ตอบเลยครับเพราะว่าความรู้ผมไม่ถึงผมพูดจริงเลย แต่อาจารย์หลายท่านก็ตอบได้ดีมากเลยนะครับตอบตลอดเลยนะครับสุดยอดเนี่ยแต่ความรู้ผมไม่ถึงผมบอกจริงเลยเห็นภาพเห็นอะไรออกมาไฟยังไม่ได้วัดตอบได้เลยตัวเสียโอ้โห เงือดไหลนะครับแต่ผมทำไม่ได้เนี่ย บางคนก็ไปถามอาจารย์บางทีผมก็ขำเหมือนกันนะใช้คำแบบนั้นนะครับ อาจารย์ทั้งหลาย ทีวีมันเป็นแบบนี้ซ่อมยังไง อาจารย์ทั้งหลายก็รีบไปตอบเลย โอ้ย ต้องใช้ว่าอาจารย์ทุกท่านนี่นะครับอาจารย์ทั้งหลายนี่มันเหมือนเด็กๆทั้งหลายเหมือนกับครูพูดกับเด็กเด็กๆทั้งหลายอะไรเงี้ยอาจารย์ทั้งหลายละว่าเว้ย ผมก็ขำ น่าจะใช้คำว่าอาจารย์ทุกท่านอะไรเงี้ย อาจารย์ทั้งหลายมันบอกหักเว้ย แต่มันก็คงจะโอเคนะครับเพราะว่าท่านอาจารย์ทั้งหลายก็รีบไปตอบอยู่นะแสดงว่าก็น่าจะโอเค นะครับอันนี้เราสู่กันฟังครับ น่าจะใช้คำว่าอาจารย์ทุกท่านนะเนาะอาจารย์หลายๆท่านอาจารย์ทั้งหลายเนี่ย <laughs> อาจารย์ทั้งหลาย โอ้ย เหลือแต่มันสิว่าพวกแหลงๆทั้งหลาย มาแล้วผมยังขับไม่เลย อันนี้เล่าให้เพื่อนฟังนะครับไม่ได้สอนแต่อย่างใดนี่อันนี้เล่าให้เพื่อนฟังนะ คลิปวิดีโอช่างวิทย์ไม่ใช่คลิปสอนนะครับนะ ไม่ได้สอนไม่มีบางอาจไปสอนใครได้ เพราะว่าช่างวิทย์ก็ทำงานแบบบืนตายอยู่เดี๋ยวนี้ก็ได้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเป่าฝุ่นทำความสะอาดนะครับก็จบแล้วล่ะเครื่องนี้ โอ้โหสิ่งต่อมานะครับผมก็คงจะต้องเปลี่ยน volume นะครับนะเพื่อนเอ้ยนะครับ เนื่องจากว่า volume เนี่ยถ้าเราปล่อยไปนี่มันจะคั่วๆคากๆในอนาคตต่อไปก็จะทำให้ horn ขาดนะครับนะ เพราะฉะนั้นแล้วเปลี่ยน volume นะครับ ตัวไหนที่มันใช้บ่อยก็เปลี่ยนตัวไหนที่มันพอล้างได้ก็ล้างให้เขาอยู่นะครับ <laughs> มันเป็นอย่างนั้นนะครับอาการเสียงแหบนี่ลวงฮอดการเปลี่ยน volume นะครับ โอ้มันสุดยอดจริงๆเลยนะครับเนี่ยเอาครั้งเดียวให้มันจบไปเลยมันจะไม่ซ่อมบ่อยนะครับ มันเป็นอย่างนั้นนะครับเพื่อนครับ
บุญเซินจังสีเหลียวนั้นมอมน้องสิไปเฮลองหาเล่นลำกินกว่าใจอยู่แต่ว่าหูดอกงำคนแนวมนน้องบ่มี เอาเด้อบัดมันเกิดนั่นเบบี้กำลังปงนอคนบัวสาวบุญเซินบ่มีผัวสิเที่ยวให้ตายดอกนวล หมูมอมขั้นปากถึงได้กินเลวยังเลวนั่นปากลมเลี้ยงปากถึงยังปากไตเด้อน้องให้หำมาฮ้อน เดี๋ยวนี้จังสีเหลียวนั้นมองน้องขั้นว่าปากกันลมปอ
เสร็จแล้วนะครับในส่วนของ Royal นะครับนะเปลี่ยน R10 โอห์มนะครับแทน VR นะครับก็เสียงไม่แตกแล้วนะครับ พบกันคลิปต่อไปนะครับยังมีเรื่องราวต้องจากไปพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ
เดี๋ยวนี้จังสีเหลียวละน้อน้องสีหาลำนั้นกินจางหาซาตังสื่อเขาหอเลี้ยงปากถึงนั่นจอทางใจบ่ได้กิน